สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้มา เหลา งานก้านลานกันนะครับ น้ารออยู่นะครับ งานก้านลานนะครับ ก็ทยอยส่งไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะหมดคิวนะครับจัดส่งตามคิวนะครับ เน้นย้ำนะครับ ไม่มีแซงคิวนะครับนะก็อย่ามาติดสินบนผมนะครับ จัดส่งไปตามคิวนะครับถึงคิวใครก็คนนั้นนะครับ ให้เพิ่มก็ไม่เอานะครับเอาตามคิวนะครับ ที่ลงไว้นะครับ จะมาให้เพิ่มผมก็ไม่เอานะครับ เอาตามคิวจองนะครับ ใครจองคิวที่เท่าไหร่เป็นไปตามนั้นเลยนะครับ เอาตามที่ผมลงไว้ให้นะครับ ที่เขียนคิวไว้นะครับ ลำดับจองมีลำดับคิวมีนะครับ ที่ว่า ใครตอกผสมตอก ธรรมดาตอก เม็ดแตงนะครับตามตัวหนังสือสีแดงนะครับที่ผมลงไว้นะครับ นะท่านใดไม่รับก็คิวต่อไปนะครับ ไม่ได้ซีเรียสครับไม่รับก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ารอเยอะนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ก็มาเหลา งานก้านลานนะครับ เตรียม ไปทำตอกนะครับวันนี้ก็ได้เหลานะครับ ได้เหลาก้านลานนะครับวันนี้ หลังจากส่งงานเรียบร้อยนะครับก็มาเหลา เส้นตอกก้านลาน มานี้นะครับ ตามคิวครับถึงคิวใครนะครับหรือว่าผมทำเป็นตอกอะไรนะครับ ผมก็จะโทรหานะครับ น้ารับไหมนะครับที่จองคิวไว้นะครับไม่รับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่รับก็คิวต่อไปเลยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าผมก็จะทักตามคิวก่อนนะครับที่จองไว้นะครับ ท่านน้าบอกว่าโอ้ ไม่ได้รับนะครับไม่ได้รับ ก็จะโทรหาคิวถัดไปนะครับ จัดส่งตามคิวเท่านั้นนะครับ ไม่มีลัดคิวนะครับ ผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีลัดคิวนะครับ จัดส่งตามคิวจองนะครับ หมายถึงว่าจะเปิดไหม ก็ยังไม่แน่นะครับ จะเปิดรับคิวหรือไม่เปิดนะครับ แต่ว่า ขอเคลียร์คิวนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ คิวที่นานาจองกันเข้ามาเนี่ยครับ ผมขอเคลียร์ให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันนะครับ มันไม่ได้เหลาง่ายนะครับ กว่าจะได้แต่ละเส้นนะครับ ใช้ความพยายามสูงอยู่นะครับ ในการทำตอกก้านลานนะครับ มันไม่ได้เหลาง่ายเหมือนงานไม้ไผ่นะครับ เป็นงานที่ละเอียดหน่อยนะครับ ก้านลานนะครับ ให้ผลงานออกมาดีเนี่ย